Hello?
Peekaboo.
วันนี้ทำแปลงผักไว้ แต่ยังไม่ได้ปลูกหรอกยังปลูกของไม่ได้ ไม่รู้วันจะหนาวมาอีกไหมบ้างมั้ง ก็สิปลูกได้เป็นบางอย่างเนาะพวกเป็นหัวพวกดอกไม้ดอกหยังน่ะเนาะ เบิ้งอย่ามาใกล้แม่สิมันจะมาดมหยังกระดอกกระเดียสิดมดมหน้าอยู่หั่น หอมกันคักแท้ มาช่วยแม่ปลูกดอกไม้เหรอจอด ถ้าขนเยอะสวยจังเลยขนในจอดสวยๆแม่ตัดออกแล้วทีหนึ่ง ขนเยอะเกิน จะไปขุดจะไปขุดจะไปขุด สกปรกลูกสกปรกเท้าดำอีกแล้วจอด นะพี่แจ็คเนาะ <laughs> พี่แจ็ค เอาข้าวออกมาให้นกด้วย อาจารย์จะไปขุดดอกไม้แม่ มาคิดเด้อ ตรงนั้นทำแปลงผักนะกำลังเห็ดแปลงผัก นั่นเดี๋ยวไปกัดนะ ก็หาแนวกัดเลยจอด เอามา เนี่ยอ้อมไว้ก็ยังเข้าไปอยู่อย่าเข้าไปขี่ซะเด้อออกมาเด้อ จอด เข้าไปขี่ใส่สวนผักแม่เด้อ